น้องอ๋อมแอ๋มคะ บ้านพี่อ่ะบอกว่าถ้ากินข้าวแล้วก็ร้องเพลงอะไรเงี้ยจะได้ผัวแก่
จริงเหรอคะ
ใช่เราจะได้ผัวแก่
ลมเอ้ยลมเจ้าพาน้องจะร้องดังๆเลย
เฮ้ย
พอด้วยนี่ เอาไปกินที่ห้องไฟฟ้า
ให้ไพ่เอาไปกินก็
พี่ฟ้าแล้วตัวใจตัวพร้อมอยู่แม่มันอ้วนแล้วแม่มันกินอะไร
อ้วนตรงไหนนี่โตน้อยเดียว
น้องกินเยอะ
น้องกินเยอะ
อ้วน
น้องกินเยอะวะสัตว์
วันนี้หนูกินเก่ง แข็งแรง
<laughs>
พี่บอกว่าหนูกินเก่งจังเลย
อ่ะกินเก่งจังเลยเหรอ
พี่บอกว่าหนูกินเก่งจังเลยคะ กินปะอะไรเด้
เนี่ยอันนี้น้องอ๋อมแอ๋มแนะนำเมนูอร่อยไหนน้องแก๊ปสั่งอะไรมาน้องแก๊ปสั่งอะไรมา กินหมดไหมน่ะ
พี่ไม่เก่ง
อ๋อ
กินไม่เยอะ
เข้าไป ไรครับ
หนูกินเก่งหนูกินหมด อันนี้หนูไม่ได้สอน
อยากให้ย่องกันวะเนี่ย
โอ้กินเก่งจังเลย
<laughs>